อะไรแบบๆอะไรแบบๆพลอย ขึ้นไปทำไม หึ ขึ้นไปทำไม ไหนดูสิ หึ หึ ขึ้นไปทำไมแล้วลงได้ไหมน่ะ ฮะ ไม่ช่วยนะขึ้นไปได้ก็ต้องลงได้ เออ ไม่ต้องร้อง เอาลงมา ลงมาแน่จริงลงมา เออ ช่วยไม่ได้เราขึ้นสูงขนาดนั้น ทำไมไม่ขึ้นต้นมะยมหนุน ลงมาเลย ดูเขาเล่นข้างล่างเนี่ยมันขึ้นไปทำไมข้างบน ท้องก็อยู่ข้างล่างเพชรก็อยู่ข้างล่าง น้องตัวเล็กก็อยู่นี่ มาลงมา เอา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  มาลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย ไปปีนหาปีนต้นกล้วยเล่นนุ่น ไปไหนอะ เพชร มองน้องหน่อยเพชร ฮั่นแน่ มองน้อง จะขึ้นดีไหมนะจะตามมันดีไหมนะ หืเอาใจช่วยเหรอ ดูซิมันจะลงยังไงดูซิ เออ ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ เร็วๆเพชรเอาใจช่วยอยู่น่ะ เฮ้ย <laughs> มึงโดดอย่างนี้เลยเหรอ หืม หืม เอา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  เอา เอาตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ก็หายดีแล้วครับ หายดีแล้ว แมวหลงแมวเขาทิ้ง ทองก็ยังเป็นน่าจะเป็นไข้หน่อยๆ ไปไปนั่งกันเล่นกับพ่อไปมามานี่มา ไปมานี่ดู มามานี่มา มานี่กันมา ฮะ ตาจะไปไหน ไปไหนจะไปไหน มาเฝ้าคอยเฝ้าน้องเลย ดูพี่มีที่นี่ จะ พี่มี ทองไปไหนทอง ทอง